มาร์คัส แรชฟอร์ด กองหน้าของทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ตกเป็นประเด็นร้อนครับหลังจากสื่ออังกฤษรายงานว่าปีศาจแดงเตรียมปล่อยเจ้าตัวออกจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ เนื่องจากไม่อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบน อโมริม กุนซือคนใหม่ชาวโปรตุเกส ซึ่งสถานการณ์เดียวกันนี้ยังลามไปถึงดาวรุ่งอย่างอเลฮันโด กานาโชด้วยเช่นกัน แรชฟอร์ดและกานาโชต่างไม่มีชื่อในเกมดาร์บี้แมตช์ที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดบุกไปเฉือนชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยอโมริมครับให้เหตุผลว่าทั้งสองรายโชว์ฟอร์มในสนามซ้อมไม่เข้าตา ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณว่าทั้งคู่ยังต้องพิสูจน์ตัวเองหากต้องการโอกาสลงเล่นในอนาคต ถึงแม้อโมริมจะยืนยันกับสื่อว่าทั้งแรชฟอร์ดและกานาโชยังคงมีอนาคตกับสโมสร แต่สื่อหลายสำนักในอังกฤษครับนำเสนอข่าวตรงกันว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอาจตัดสินใจปล่อยแรชฟอร์ดออกจากทีม หากมีข้อเสนอราว สี่สิบ ล้านปอนด์เข้ามา หลังจากผลงานของดาวยิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่กานาโชครับดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี จะได้รับการเก็บไว้ใช้งานต่อไป สถิติบ่งบอกอย่างชัดเจนครับเมื่อไร้เงาของแรชฟอร์ดและกานาโชจากการเปิดเผยของ Daily Mail เผยสถิติผลงานของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเมื่อมีและไม่มีทั้งสองสตาร์ลงสนาม เก้าสิบห้า นัดครับที่ทั้งสองคนลงเล่นด้วยกัน แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเอาชนะไป ห้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ และแพ้ ยี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ด นัดที่มีนักเตะคนใดคนหนึ่งลงเล่นครับทีมชนะ หกสิบเอ็ด และแพ้ ยี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปด นัดที่มีแค่แรชฟอร์ดลงเล่นครับชนะ หกสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และ สาม นัดครับที่ไม่มีผู้เล่นทั้งสองคนลงเล่นครับทีมชนะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้แค่เพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์